ริบบิ้นเองเนี่ยคิดว่ารอบหน้าเนี่ยจะลงสมัครสสอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็ลง
เขตไหนนะ
เขต3ค่ะบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
อ๋อริบบิ้นมีโอกาสได้มาทำงานกรรมาธิการกับพี่หมอเนาะในเรื่องของอนุเรื่อง violence แล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งอะไร
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ
อ๋อแล้วมาสภาชินแล้วยังหลงหรือเปล่า
ไม่หลงแล้วค่ะพี่หมอ
ไม่ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเนี่ย เรามีสามมรกตใช่ไหมทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกแบบนั่งบ่อยๆเดินรอบ ก็เลยเดี๋ยววันนี้พาริบบิ้น
เรามาเริ่มจับเวลากันนะคะว่า ริบบิ้นกับพี่หมอเดินรอบสระมรกตจะกี่วินาที
คล้ายๆว่าเป็นแลนด์มาร์คของ สภาว่า
แล้วคราวนี้เราเดินมาทั้งหมด1 นาทีครึ่งนะคะ
เลือดเริ่มสูบฉีดเริ่ม warm แล้วแต่ชุดมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่ว่าก็เราก็จำเป็นต้องรักษาสุขภาพ
ตอนนี้2 นาที
บางครั้งมันจะมีแบบมี shop ขายเนาะซึ่งก็
รอบ
ใครอยากมาเที่ยวสภาก็มาได้มาถ่ายรูปแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเป็นเงินของภาษีประชาชนแล้วก็มี
ห้องสมุดชั้น
canteen ของสภาซึ่งก็เปิดรับคนนอกเนาะรอบหนึ่งเท่าไหร่
4 นาที9 วินาทีค่ะทุกคน
โห
เกือบ5 นาทีอะพี่หมอนี่ขนาดพี่หมอเดินเร็วเดินเร็ว